สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเช็ค Windows แท้หรือ Windows เถื่อน เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Windows ที่ตัวเองใช้เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คกันง่ายๆนะครับ ไม่ยากเข้าใจกันง่ายๆด้วยนะครับ ในหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็เป็นหน้าตาของ Windows สิบ นะครับ ใครใช้ Windows สิบเอ็ด หรือ เจ็ด เก้า อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้เขาต้องเป็น Windows สิบ สิบเอ็ด ขึ้นแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ หน้าก็จะประมาณนี้ เราจะเข้าไปที่ Command Prompt นะครับ กด Run Admin ให้ได้นะครับ นี่นะครับ คลิกขวา Run Admin ให้ได้นะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ย ขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็น C Windows สามสิบสอง นะครับ C System สามสิบสอง นะ โอเค ต่อไปวิธีการเช็คนะครับ นี่ ให้พิมพ์นะครับคำสั่งนี้ลงไปนะครับ เราจะมีการเว้นวรรคหน่อยหนึ่งนะครับ กด Copy นะ นี่นะครับ หรือว่าจะ Copy ใต้ช่องผมก็ได้นะครับ เอาวางตรงนี้นะครับ เห็นไหม เมื่อวางแล้วเนี่ย กด Enter ลงไปนะครับ มันจะเด้งขึ้นนะครับ มันจะเด้งขึ้น ทีนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ผมก็เอารูปให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเป็นของเถื่อนเนี่ย เป็นของเถื่อนเนี่ย มันจะขึ้นว่า Volume activate will expire นะครับ แล้วก็จะมีแสดงวันหมดอายุ นี่คือของเถื่อนนะครับ อ่า เป็นของเถื่อนนะครับ อ่า แท้นะครับ จะขึ้นแบบนี้ นี่นะครับ The machine is permanently นะครับ activate นะครับ ของแท้เนี่ยจะไม่มีวันหมดอายุนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือของแท้นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้คือของแท้นะครับผม ดูกันง่ายๆนะ แท้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ จะเป็น permanently นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วจะไม่มีแสดงเลขวันหมดอายุ ก็ถ้าเป็นคีย์แท้เนี่ย ก็จะหลักพันขึ้นนะ ก็แนะนำให้สนับสนุนนะครับ ใช้ของแท้ดีกว่านะครับ ทีนี้ เมื่อถ้าเราถอยมาแล้วเนี่ย ได้มาละสั่งจากในเน็ตมา สมมติว่าก็ หลายกระตังนะครับ เราต้องเก็บกล่องนะครับ เก็บคีย์นะครับ เก็บแผ่น เก็บ USB ไว้นะครับ เพื่อเอาลงต่อ ในรอบหน้านะครับ มันก็จะมีแท้หลายแบบนะ แท้แบบลงได้หลายเครื่องนะครับ หรือว่าแท้แบบลงได้เครื่องเดียวนะครับ แล้วย้ายเครื่องไม่ได้ อันนี้ก็ อีก step หนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ไปศึกษานะ มันก็จะมีแท้ในหลายรูปแบบนะครับ ของแท้ก็จะไม่มีวันหมดอายุนะครับ ประมาณนี้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะมีเทคนิคใหม่ๆนะครับ มาลงให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ ทีนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะครับว่าเฮ้ย Windows ที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยเป็นของแท้หรือของเถื่อนนะ ก็รู้กันแล้วนะครับผม แท้ขึ้นแบบนี้นะ เถื่อนนะครับมี volume activate activation นะครับ will expire นะครับ นี่นะครับแล้วก็แสดงวันหมดอายุนี่คือเถื่อนนะครับ แท้เป็นแบบนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเข้าใจอะไรยาก